ในเมืองที่แสงไฟจากตึกสูงส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้า สาวน้อยชื่ออรทัยกำลังเดินกลับบ้านหลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อย เสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาเหมือนจะเป็นเสียงที่เธอคุ้นเคย แต่ในวันนั้นเสียงหนึ่งทำให้เธอสะดุดหยุดกลางทาง เสียงของการชนกันที่ดังกึกก้องไปทั่วถนน รถคันหนึ่งพลิกคว่ำอยู่กลางถนน อรทัยรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว สายตาของเธอตกไปที่เด็กหญิงคนหนึ่งที่ถูกล็อกอยู่ในรถ เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ เด็กหญิงคนนี้มีรอยแผลที่หน้าผาก แต่น้ำตาของเธอกลับไม่หลั่งออกมา ดวงตาของเธอเหมือนจะพูดว่า ช่วยฉัน อรทัยไม่รอช้า เธอรีบเปิดประตูรถที่บิดเบี้ยวออก มือของเธอเย็นชาไปหมดแต่ยังคงทำทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว เธอจับมือของเด็กหญิงลากออกจากซากรถ เสียงไซเรนจากรถพยาบาลดังขึ้นข้างหลัง แต่เธอไม่สนใจ เพียงแค่รู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่างให้ทันเวลา อรทัยลากเด็กหญิงออกจากซากรถไปข้างทาง และเธอได้ยินเสียงของการวิ่งเข้ามา เงาของชายคนหนึ่งปรากฏตัวที่ขอบถนน เขามองมาที่เด็กหญิงในอ้อมแขนของเธอ และความตกใจในใบหน้าของเขาก็ชัดเจน เขาพูดออกมาเสียงต่ำ คุณช่วยลูกสาวของผมเหรอ อรทัยมองเขา ในขณะที่เขากลับไปมองเด็กหญิงที่แทบจะไม่มีแรงขยับ ใบหน้าของเขาราวกับคนที่มีทุกสิ่งในโลกแต่ตอนนี้เขากลับดูเหมือนจะสูญเสียไปหมด ชายคนนั้นก้มลงไปข้างเด็กหญิง แล้วเขากล่าวออกมาเสียงเบา ลูกสาวของผม เธอเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐี คำพูดของเขากระทบใจอรทัยเหมือนฟ้าผ่ากลางวัน เธอมองไปที่เด็กหญิงในอ้อมแขนของเธอ ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่าเธอเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐี แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มชัดเจน ชายคนนั้นเริ่มยืนขึ้นสายตาของเขาจ้องมาที่อรทัยอย่างไม่คลาดสาย คุณรู้ไหมว่าเธอสำคัญแค่ไหน เขาถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเครียด อรทัยไม่ตอบแต่รู้สึกถึงความกดดันที่เริ่มหนักหน่วงขึ้น เธอยังคงจับมือของเด็กหญิงไว้แน่น แล้วก็เห็นพวกคนในชุดสูทดำที่เริ่มเดินเข้ามา เหมือนกับว่าสถานการณ์นี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องบังเอิญ พวกเขาเดินเข้ามาหาและเริ่มพยุงชายคนนั้น ในขณะที่อรทัยยืนงงอยู่ เธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน คุณทำถูกแล้วที่ช่วยเธอ เสียงจากชายคนหนึ่งในชุดสูทดังขึ้น แต่นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เสียงของเขาดูเหมือนจะปิดกั้นทุกอย่างที่อรทัยคิดจะถาม ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เหมือนโลกใบนี้เริ่มเลื่อนออกจากการควบคุม ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าการช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้ ไม่ใช่แค่การทำสิ่งดีในวันนี้ มันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล อรทัยรู้สึกเหมือนว่าโลกของเธอพังทลายลงในพริบตา ชายในชุดสูทคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระมัดระวัง คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังจะเข้าสู่โลกที่แตกต่างไปจากเดิม เขาพูด เสียงของเขาดูเย็นชาและหนักแน่น อรทัยไม่เข้าใจแต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ คุณหมายความว่าอย่างไร อรทัยถามกลับไป เธอเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย แต่ไม่อาจหลบหนีจากการเผชิญหน้ากับความจริงที่เริ่มคลายออกมาทีละน้อย ชายในชุดสูทยิ้มบางๆ คุณเพิ่งช่วยลูกสาวของมหาเศรษฐีผู้ทรงอำนาจ เขากล่าว และตอนนี้ชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำพูดของเขาดังในหัวของอรทัย เธอรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างที่เธอเคยรู้จักเริ่มสั่นคลอน เหมือนเธอกำลังตกอยู่ในโลกที่ไม่เคยคาดคิด เสียงของเด็กหญิงที่ในอ้อมแขนของเธอดังขึ้น ขอโทษ เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ก็ยังมีความหวังในนั้น อรทัยมองลงไปที่เธอ มือของเด็กหญิงจับมือเธอแน่นเหมือนกำลังขอความช่วยเหลืออีกครั้ง แล้วอรทัยรู้ว่าเธอไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ โลกที่เธอเคยรู้จักตอนนี้กลายเป็นเพียงแค่เงาของสิ่งที่เคยเป็น ทุกอย่างกำลังเริ่มเปิดเผย คำถามมากมายเริ่มเกิดขึ้นในใจของอรทัย และเธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถหันหลังให้กับมันได้อีกแล้ว เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกที่ไม่สามารถหลีกหนี การช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้กลายเป็นสิ่งที่ผูกพันชีวิตของเธออย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง อรทัยมองไปที่เด็กหญิงในอ้อมแขน ดวงตาของเธอยังคงมองไปข้างหน้าอย่างว่างเปล่า เหมือนโลกทั้งใบหายไปจากเธอ คุณไม่รู้หรอกว่าเธอมีความหมายแค่ไหน ชายในชุดสูทพูดอีกครั้งด้วยเสียงต่ำ แต่คราวนี้ความจริงในคำพูดนั้นเริ่มแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของอรทัย เขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคุณ เขากล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น มันเป็นเรื่องของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเธอ อรทัยเริ่มรู้สึกเหมือนเธอกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ไม่เคยสมัครใจเข้ามา เธอเพียงแค่ช่วยเด็กหญิงคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุ แต่ตอนนี้เธอรู้ว่าโลกที่เธอเคยรู้จักได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณจะต้องเลือก เสียงของชายในชุดสูทดังก้องในหัวของอรทัย คุณจะเลือกทำตามใจคุณหรือคุณจะเข้าสู่โลกที่คุณไม่เคยรู้จัก คำถามนั้นวงเวียนอยู่ในใจของอรทัย เธอรู้ว่าไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม ทุกสิ่งที่เธอทำตอนนี้จะส่งผลถึงชีวิตของเธออย่างไม่อาจย้อนกลับ เธอมองไปที่เด็กหญิงในอ้อมแขน บางทีการช่วยเหลือเธออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่โลกที่อันตรายหรือไม่ มันเริ่มต้นจากการตัดสินใจเพียงแค่ครั้งเดียว และการตัดสินใจในครั้งนี้ จะกำหนดอนาคตของอรทัยไปตลอดชีวิต อรทัยยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน เธอรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเธอ สายตาของชายในชุดสูทยังคงจับจ้องเธอด้วยความคาดหวัง ดวงตาของเขาเหมือนต้องการให้เธอตอบในทันที แต่คำตอบในใจของอรทัยไม่อาจหาคำพูดมาอธิบายได้ ทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อมาเริ่มสั่นคลอน เธอแค่คนธรรมดา แต่ตอนนี้ชีวิตของเธอกลับเกี่ยวพันกับโลกที่ไม่เคยรู้จัก เลือก เสียงของชายในชุดสูทเบาลง หากคุณเลือกที่จะไม่เกี่ยวข้องกับเธออีก ทุกสิ่งจะจบลงทันที คำพูดนั้นเหมือนดาบที่ปักลงในใจของอรทัย เธอมองไปที่เด็กหญิงในอ้อมแขน มือเล็กๆของเธอยังคงจับมือของอรทัยแน่น ไม่ยอมปล่อย ถ้าฉันเลือกไม่ช่วย คำถามนี้ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของอรทัย เธอไม่สามารถมองย้อนกลับไปได้ ทุกการตัดสินใจตอนนี้คือการเดินเข้าสู่ทางที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ถ้าฉันช่วย อรทัยเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ฉันจะต้องสูญเสียอะไรบ้าง เสียงของฝูงชนที่เริ่มเดินเข้ามาใกล้ดังขึ้น อรทัยหันมองไปที่ชายในชุดสูท ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนไหวเร็วขึ้น เหมือนการตัดสินใจจะต้องเกิดขึ้นในไม่ช้า ชายในชุดสูทมองเธอด้วยสายตาที่ไม่แสดงอารมณ์ การเลือกนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะไม่มีทางย้อนกลับไปได้ คำพูดของเขาทำให้ทุกอย่างยิ่งชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่แค่การช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่ง มันคือการเข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและความลับ อรทัยสูดลมหายใจลึกๆ เธอรู้ว่าเวลาไม่คอยใคร และการตัดสินใจในตอนนี้ จะเป็นสิ่งที่กำหนดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอนาคตของเธอ อรทัยรู้สึกถึงความกดดันที่หนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ทุกสายตาในบริเวณนั้นเหมือนจับจ้องมาที่เธอ เสียงลมหายใจของตัวเองดังขึ้นในหูเธอ การตัดสินใจเพียงแค่ครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปตลอดชีวิต เธอหันไปมองที่เด็กหญิงในอ้อมแขน ดวงตาของเด็กหญิงเบิกกว้างมองตรงไปข้างหน้า ไม่พูดอะไรแต่เหมือนจะสื่อความหมายบางอย่างผ่านดวงตาเหล่านั้น มือเล็กๆยังคงจับมือของเธอแน่นราวกับไม่อยากปล่อย ฉันจะทำอะไรได้บ้าง อรทัยถามตัวเองในใจ เธอรู้ว่าการช่วยเด็กหญิงคนนี้อาจจะทำให้เธอต้องเผชิญกับสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเจอ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ ชายในชุดสูทเดินเข้ามาใกล้ เสียงของเขาดังก้องในหัวของอรทัย ถ้าคุณเลือกที่จะช่วยเธอคุณจะต้องเดินทางไปในโลกที่ไม่มีใครเข้าใจคุณ อรทัยกลืนน้ำลาย ทุกคำพูดที่ชายคนนั้นพูดเหมือนถูกจารึกไว้ในจิตใจของเธอ เธอเริ่มรู้สึกว่าทุกการกระทำในตอนนี้ จะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เธอจะคาดคิด คุณพร้อมหรือยัง เสียงของชายในชุดสูทถามขึ้นอีกครั้ง สายตาของเขาหมุนวนไปรอบๆตัวเธอ เหมือนกำลังรอคำตอบที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อรทัยเงียบไป เธอไม่ได้คิดถึงตัวเองอีกต่อไป ทุกอย่างมันไม่ใช่แค่การตัดสินใจของเธอเอง มันเกี่ยวข้องกับเด็กหญิงที่เธอช่วยชีวิต และกับโลกที่ไม่เคยรู้จักที่เธอกำลังจะก้าวเข้าไป ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจ มือของเธอเริ่มขยับไปข้างหน้า ขณะที่สายตาของชายในชุดสูทจับจ้องเธออย่างคาดหวัง มันเหมือนทุกอย่างถูกตรึงไว้ในวินาทีนี้ ฉันจะช่วยเธอ อรทัยพูดออกมาเสียงต่ำ แต่คำพูดนั้นกลับดังก้องไปทั่วหัวใจของเธอ เธอไม่อาจย้อนกลับไปได้ การเดินทางของเธอเริ่มต้นขึ้นแล้ว ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกจากปากของอรทัย โลกทั้งหมดรอบตัวเธอก็เหมือนหยุดนิ่ง ทุกเสียงเงียบลง แม้แต่ลมที่พัดผ่านก็หยุดชั่วขณะ ชายในชุดสูทยิ้มออกมาอย่างพอใจ คุณเลือกแล้ว เขากล่าวเสียงเย็นชา โลกที่คุณจะเข้าสู่ไม่ใช่สิ่งที่คุณคุ้นเคย สายตาของเขาเริ่มมองไปที่เด็กหญิงในอ้อมแขนของอรทัย เด็กหญิงยังคงมองตรงไปข้างหน้า เหมือนเธอไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เราไปกันเถอะ ชายในชุดสูทพูดสั้นๆก่อนหันหลังเดินไป ฝูงชนรอบตัวเริ่มกระจายตัวออก อรทัยยืนอยู่ในที่เดิม ยังคงรู้สึกถึงแรงกดดันจากการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เธอเพิ่งทำไป แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้คือ ตอนนี้เธอไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกแล้ว อรทัยเริ่มเดินตามชายในชุดสูทไป ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนกับการเดินเข้าสู่บางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็น ความกลัวเริ่มก่อตัวในใจของเธอ แต่ความรู้สึกผิดชอบที่มีต่อเด็กหญิงยังคงฝังแน่นในใจ พวกเขาเดินผ่านถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟ แต่ความสว่างนั้นไม่สามารถลบล้างความมืดที่เริ่มแผ่ขยายเข้ามาในใจของอรทัย เธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังเดินเข้าสู่โลกที่ไม่เคยมีใครเตือนเธอมาก่อน ในที่สุดพวกเขาหยุดที่หน้าตึกสูงที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ตึกนี้มีความเงียบสงัดจนไม่น่าเชื่อ เหมือนกับว่ามันถูกสร้างขึ้นจากความลับ ชายในชุดสูทหันมามองอรทัย นี่คือตำแหน่งใหม่ของคุณ เขากล่าว และคุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับมัน อรทัยหันมองตึกสูงที่อยู่เบื้องหน้า ทุกสิ่งที่เธอรู้จักและเคยเป็น ตอนนี้เหมือนจะหายไปหมด เธอกำลังยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นของโลกใบใหม่ และไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปได้ อรทัยยืนอยู่หน้าตึกสูงราวกับยืนอยู่กลางโลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ท้องฟ้าเหนือหัวมืดครึ้มไม่มีแสงดาวส่องลงมา บรรยากาศรอบๆเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยความลับที่ไม่อาจเข้าใจได้ ชายในชุดสูทเปิดประตูให้เธอ เข้าไปเถอะ เขาพูดเสียงเรียบ อรทัยมองเข้าไปภายใน ท่ามกลางแสงไฟน้อยๆภายในตึกดูเหมือนจะมีความรู้สึกเย็นชาแฝงอยู่ เธอสูดลมหายใจลึก ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนจะค่อยๆพาเธอเข้าสู่โลกที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยรู้จัก เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องกว้างๆ ชายในชุดสูทหยุดอยู่ที่ประตู นี่คือที่ที่คุณจะต้องอยู่ต่อไป เขากล่าวก่อนจะหันหลังเดินจากไป ห้องนั้นเงียบและเย็น ทุกมุมของมันเต็มไปด้วยความลึกลับ บนโต๊ะกลางห้องมีเอกสารจำนวนมากเรียงอยู่ มีโลโก้ของบริษัทและชื่อบุคคลที่อรทัยไม่เคยได้ยินมาก่อน เด็กหญิงในอ้อมแขนของเธอยังคงหลับตา ใบหน้าของเธอเหมือนจะสะท้อนความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจบอกได้ เธอเหมือนจะไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น อรทัยมองไปที่เอกสารบนโต๊ะ มันเหมือนคำสั่งจากโลกใบใหม่ที่เธอกำลังจะเข้าไป เธอเริ่มเข้าใจว่าการช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้ ไม่ใช่แค่การช่วยชีวิต แต่มันหมายถึงการยอมรับเข้าร่วมในโลกที่เธอไม่สามารถออกจากมันได้ อรทัยนั่งลงข้างๆ โต๊ะ ความรู้สึกของเธอเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เธอไม่มีทางรู้ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ไหน แต่เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหยุดยั้งสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล อรทัยนั่งนิ่งอยู่ในห้องนั้น เสียงของเธอไม่ดังขึ้นแม้แต่คำเดียว เหมือนกับว่าความเงียบนี้จะกลืนกินทุกอย่างที่เธอเคยรู้จัก สายตาของเธอกวาดมองไปทั่วห้อง กระดาษบนโต๊ะดูเหมือนจะขัดแย้งกับความเงียบสงบที่แผ่กระจายอยู่ เธอไม่กล้าหยิบมันขึ้นมา รู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เธอจะสัมผัสนั้นมีความสำคัญและเต็มไปด้วยความเสี่ยง เสียงฝีเท้าดังเข้ามาในห้อง ชายในชุดสูทคนหนึ่งกลับมาอีกครั้ง เขาเดินเข้ามาหาอรทัยและวางเอกสารชุดใหม่บนโต๊ะ มันถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจอีกครั้ง เขากล่าวอย่างเงียบสงบ อรทัยหันไปมองเขา รู้สึกถึงความกดดันที่เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ ทุกคำพูดทุกการกระทำในตอนนี้จะเป็นการกำหนดทิศทางในอนาคต คุณยังคงมีโอกาสเลือก ชายในชุดสูทพูดต่อ แต่ไม่มากนัก เขาเพิ่มน้ำหนักในคำพูด อรทัยกลืนน้ำลายลงไปอย่างยากลำบาก เธอยังคงนั่งเงียบไม่กล้าตอบอะไร สายตาของเธอจับจ้องไปที่เอกสารบนโต๊ะ เธอรู้สึกเหมือนจะถูกดึงดูดเข้าไปในบางสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ชายคนนั้นยืนรอคำตอบ เงียบเงียบราวกับกำลังทดสอบความกล้าของเธอ สุดท้ายอรทัยรู้สึกถึงความเครียดที่มากขึ้น เธอไม่สามารถมองข้ามคำสั่งที่เธอได้ยินมาตลอด แต่เธอก็ไม่สามารถยอมรับมันได้อย่างง่ายดาย เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าทางเลือกที่เธอจะเลือกคืออะไร มันก็จะเป็นการเดินที่ไม่มีทางย้อนกลับ แต่มันคือการตัดสินใจที่เธอจะต้องยอมรับ อรทัยยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอยังคงพยายามรักษาความสงบในใจ เธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไรตอนนี้ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ชายในชุดสูทมองเธอด้วยสายตาที่เคร่งขรึม คุณจะต้องทำสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตคุณ เขากล่าว และหลังจากนี้ทุกการตัดสินใจจะมีผลต่อทั้งชีวิตของคุณและของคนรอบข้าง เสียงของเขาดังก้องอยู่ในหูอรทัย เธอก้มมองเอกสารบนโต๊ะ มันเหมือนคำสั่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอไม่รู้ว่าอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไร แต่เธอก็รู้ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอหยิบเอกสารขึ้นมา มือของเธอยังคงสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็เปิดมันออก คำสั่งต่างๆที่อยู่บนเอกสารเริ่มชัดเจน และสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการช่วยเหลือเด็กหญิงคนหนึ่ง มันเป็นการเข้าร่วมในองค์กรลับที่มีอำนาจมากกว่าที่เธอเคยรู้ สิ่งที่เธอจะต้องทำในอนาคตนั้นเกินกว่าที่เธอคาดคิด และมันอาจจะนำพาเธอไปสู่สิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิต คุณต้องตัดสินใจตอนนี้ เสียงของชายในชุดสูทดังขึ้นอีกครั้ง การเลือกของคุณจะทำให้คุณได้เข้าสู่โลกที่ไม่เคยมีใครสัมผัสมาก่อน อรทัยรู้สึกเหมือนเวลาหยุดไป โลกทั้งหมดเหมือนหมุนรอบตัวเธอ ทุกคำถามที่เธอมีตอนนี้กลับกลายเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ เธอจับลมหายใจ แล้วค่อยๆก้าวไปข้างหน้า การตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นการเปิดประตูสู่โลกใหม่ และไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น อรทัยยืนอยู่ตรงนั้นเธอกำลังยืดหยุ่นจิตใจของตัวเองให้รับการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ทางเลือกที่ไม่มีทางออก ในขณะที่สายตาของชายในชุดสูทยังคงจับจ้องเธอ เหมือนเขากำลังรอการตอบสนองที่สำคัญ มือของอรทัยยังกำเอกสารนั้นแน่น ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจไม่ใช่แค่ความกลัว แต่มันคือความรู้สึกไม่แน่ใจ เธอรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับไปได้ ทางเลือกที่เธอจะทำตอนนี้จะกำหนดทุกสิ่ง เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ยิ่งก้าวไปก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเธอกำลังเดินเข้าไปในอันตราย และสิ่งที่เธอไม่สามารถคาดเดาได้ ในใจของเธอมีคำถามที่ยังค้างคา ถ้าฉันยอมรับทุกอย่างนี้ฉัน จะสูญเสียอะไรไปบ้าง เสียงฝีเท้าของชายในชุดสูทที่เดินตามเธอไม่ห่างกังวานเข้ามาในหู คุณจะไม่สูญเสียอะไร เขากล่าวอย่างมั่นใจ ทุกสิ่งที่คุณจะได้รับคือการเป็นส่วนหนึ่งของโลกใหม่ อรทัยไม่ตอบอะไร เธอเดินไปถึงโต๊ะกลางห้องที่เต็มไปด้วยเอกสารและแฟ้มข้อมูลต่างๆ มีรูปภาพและแผนที่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกสิ่งดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันในโลกที่ซับซ้อนและอันตราย ในหัวของเธอเต็มไปด้วยความคิดที่ขัดแย้งกัน แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่มีทางเลือก ไม่ว่าความจริงที่เธอกำลังจะเผชิญจะยากลำบากแค่ไหน มันเป็นสิ่งที่เธอได้ตัดสินใจไปแล้ว เธอหันไปมองชายในชุดสูทอีกครั้ง สิ่งนี้มันหมายความว่าอะไรสำหรับฉัน คำถามนี้หลุดออกจากปากของเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ เขายิ้มบางๆแล้วกล่าวว่า มันหมายความว่าโลกของคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป คำตอบนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งเริ่มคลี่คลาย แต่มันก็ทำให้เธอรู้ว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด อรทัยรู้สึกเหมือนทุกคำพูดของชายในชุดสูทดังก้องในหัวของเธอ มันคือคำเตือนจากโลกที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โลกใหม่ที่กำลังจะเปิดออกตรงหน้า เธอหันกลับมามองที่เอกสารบนโต๊ะ มองดูแผนที่และข้อมูลทั้งหมดที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างมีระเบียบ มันดูเหมือนเป็นแผนการที่ถูกเตรียมมาอย่างดี แต่ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอไม่ใช่แค่เรื่องของการช่วยเหลือเด็กหญิง มันเป็นเรื่องของการเข้าร่วมในสิ่งที่ลึกซึ้งและอันตรายกว่าที่เธอเคยจินตนาการ คุณพร้อมหรือยัง ชายในชุดสูทถามเสียงแผ่ว แต่ในน้ำเสียงนั้นมีความคาดหวังซ่อนอยู่ เขากำลังรอคำตอบจากเธอ อรทัยรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังบีบรัดรอบตัวเธอ เธอกลืนน้ำลายลงไปอย่างยากลำบาก ราวกับว่าเธอกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองและของคนอื่นๆ และมันยากเกินกว่าที่จะทำนายผลลัพธ์ เธอหันไปมองที่เด็กหญิงในอ้อมแขน เด็กหญิงคนนี้ยังคงหลับตาเหมือนเคย แต่ในใจของอรทัยเธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันเป็นบางสิ่งที่กำหนดอนาคตของเธอ ฉันพร้อม อรทัยกล่าวออกไปเสียงแผ่ว คำตอบนั้นเหมือนการปลดปล่อยบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากใจของเธอ ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น ชายในชุดสูทพยักหน้าอย่างพอใจ ดีมาก เขากล่าวเสียงหนักแน่น ตอนนี้คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะการเดินทางของคุณจะเริ่มต้นแล้ว อรทัยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น มันเป็นการเดินทางที่เธอไม่สามารถย้อนกลับได้ และทุกย่างก้าวที่เธอจะก้าวไปข้างหน้า จะนำพาเธอเข้าสู่โลกใหม่ที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ยังค้างคา เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ไหน แต่เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหยุดการเดินทางนี้ได้ อรทัยก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง ท่ามกลางโลกที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องเผชิญ ทุกอย่างที่เธอได้สัมผัสเริ่มกลายเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันความสงบก็กลับเข้ามาในใจของเธอ เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การที่เธอเลือกที่จะช่วยเด็กหญิงคนนั้น มันคือการเลือกที่จะยืนหยัดในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย สายตาของเธอมองไปที่หน้าต่าง มองเห็นท้องฟ้าที่เริ่มคลายความมืดและเผยให้เห็นแสงแรกของรุ่งอรุณ โลกใบนี้ยังคงหมุนไป และเธอก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของมัน ไม่ว่าอนาคตจะนำพาเธอไปที่ไหน เธอก็พร้อมที่จะรับมัน เพราะเธอรู้แล้วว่าความกลัวและความไม่แน่ใจ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ในที่สุดอรทัยยิ้มบางๆให้กับตัวเอง และก้าวไปข้างหน้า รู้ว่าทุกการตัดสินใจจะนำพาเธอไปยังเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เธอจะไม่เดินเดียวดาย เพราะเธอได้เลือกแล้วที่จะเป็นผู้สร้างอนาคตของตัวเอง และโลกใหม่ที่รออยู่ข้างหน้าเธอ จะเป็นบทใหม่ที่เธอเขียนขึ้นด้วยมือของเธอเอง